สวัสดีครับผมแบงค์สามเหลี่ยมออโต้วันนี้จะพามาชมรถ เจ็ด ที่นั่งเข้าใหม่บอกเลยว่าคันนี้แบรนด์นี้มีคันเดียวครับอ่ามีคันเดียวนี่คือเจ้า Ford Everest คันนี้ผมบอกเลยว่าคันนี้มาใหม่ไมล์น้อย อยากจะบอกว่าไมล์เพียง สองหมื่น โลอ่าไมล์ สองหมื่น โลป้ายแดงเกือบล้านห้านะป้ายแดงเกือบล้านห้านะคันนี้คือ Ford Everest เครื่องยนต์ สองพัน เทอร์โบนะครับไทเทเนียมนะปี สองพันสิบแปด นะ ก่อนอื่นเลยครับผมเดี๋ยวเรามาชมข้างหน้ารถก่อนว่าข้างหน้าข้างในรถเป็นไงบ้างครับความสวยขนาดไหนแล้วค่อยไปฟังโปรโมชั่นเด็ดเดือดวันนี้เลยนะคันนี้มาเลยจัดพิเศษให้เลยนะคันนี้ครับ Ford Everest คันนี้นะผมบอกแล้วว่าคันนี้ข้างหน้านะครับก็คือตรามาเนี่ยเป็นตราที่ลูกค้าแต่งกระจังหน้าเสริมเองนะแต่งใหม่เองนะครับ Everest นะเดี๋ยวดูฝากระโปรงกันหน่อยอ่าฝากระโปรงข้างหน้ากันหน่อยเป็นไงบ้างครับ ภายในบอกได้เลยว่าวันนี้ร้างจอดเลยทีเดียวนะ โอ้โหภายในเอี่ยมมากนะคันนี้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบแรงม้าเครื่อง สองพัน ครับคันนี้ เครื่อง สองพัน นะตัวอาร์ตตัวน็อตทุกอย่างครบชุดเลยนะฝากระโปรงน็อตนะครับขยับไม่ขยับเลยสภาพเดิมๆนะไม่มีการชนมานะครับไม่มีการจมน้ำมาไม่มีการพลิกคว่ำมาสภาพ warranty ให้เลยคันนี้นะ อ่าไฟหน้านะครับไฟหน้าจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับอ่าไฟโปรเจคเตอร์นะ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์คันนี้นะบอกเลยว่าอ่าไฟตัดหมอกคู่หลังครับอ่าคู่ล่างเห็นไหม ครบเลยนะครับ คันนี้ Ford Ranger ข้างหน้านะครับเดี๋ยวเราไปดูยางกันหน่อย สภาพยางเป็นไงบ้างครับ อ่ายางขอบสิบแปดนะครับวันนี้ครับแม็กก็แม็กฟอร์ดเดิมๆเลยนะครับแม็กฟอร์ดเดิมๆมีซุ้มล้อนะครับซุ้มล้อแต่งจากศูนย์เลยนะไม่ได้แต่งเพิ่มนะอ่านี่ครับโครเมียมน่าจะเป็น All New Everest นะครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันหน่อยว่าภายในคันนี้เป็นไงบ้างครับผมมาเลยครับ ตอนนี้แบงก์ก็อยู่ภายในของ Ford Everest เจ็ดที่นั่งนะครับผมบอกเลยว่าภายในหรูหรามากนะเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมเกียร์ออโต้มี speed นะครับอ่ามีบวกมีลบนะเห็นไหมกูด้านข้างจะเป็นกลุ่ม speed นะ speed speed เร่งแซงนะครับอ่า กุญแจเป็นกุญแจ push control นะครับผมอ่ากดได้เลยนะ push start นะ กุญแจ push start นะคันนี้นะครับนี่เลยสตาร์ทเครื่องมาแล้วครับผม เป็นไงบ้างสภาพ พวงมาลัยนะ multifunction ครับเปิดเสียงลดเสียงได้เลยนะรับสายได้เลย อ่ารับสายได้เลยนะอีกอย่างไมล์นะไมล์แค่ สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลคันนี้ไมล์น้อยมากนะไมล์แท้ไมล์ดิจิตอลคันนี้นะ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบแปด กิโลไมล์น้อยมากครับโอ้โหความสวยความเอี่ยมนะเป็นเบาะหนังแอร์แบ็กคู่นะแอร์แบ็กคู่เลยคันนี้นะสภาพบอกว่าดีมากเครื่องยนต์ สองพัน เปลี่ยนมันมากครับเครื่องดีเซลคันนี้เป็นไงครับข้างหลังอ่า ทุกอย่างมี tweeter นะครับลำโพงนะทุกจุดมีครับมี tweeter ด้วยลำโพงเสียงแหลมนะครับขนาดเล็กนะ หน้าจอสัมผัสได้ครับ อ่าแอปได้เลยนะ สัมผัสได้ตั้งค่าได้ทุกอย่างครับนี่หน้าจอสัมผัสได้เลยเรดิโอนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ มีกล้องมองหลังอย่างชัดเจนมากครับเห็นไหมกล้องมองหลังชัดเจนเลยคันนี้ นี่นะครับ Ford Ranger คันนี้ออปชั่นครบชุดมากไทเทเนียม สองพัน เทอร์โบครับเดี๋ยวเราไปชมข้างหลังหน่อยว่าข้างหลังเจ็ดที่นั่งกว้างขนาดไหนครับผมมาเลยครับ นะตอนนี้แบงค์อยู่ด้านหลังของ Ford Everest คันนี้นะ ผมบอกเลยว่าคันนี้นะ ข้างหลังก็สามารถปรับระบบแอร์ได้ด้วยเห็นไหมนี่คือความแรงของแอร์นะครับแอร์นะแอร์หลังมีด้วยนะแอร์ตัวนี้จะปรับกับตัวเองนี่ครับผมเห็นไหม อันนี้เป็นไฟนะครับอ่าจะความแรงของแอร์คือตัวนี้นะปรับตรงนี้ปุ๊บนะครับความแอร์แรงของแอร์จะขึ้นข้างบนเลยแอร์ใครมันเลยเจ็ดที่นั่งนะครับเดี๋ยวดูข้างหลังกันหน่อยว่าข้างหลังมีแอร์อีกไหมนะครับมาเลย สำหรับหลัง Ford Everest คันนี้นะครับผมเปิดได้เลยครับผมโอ้โหนี่คือความเอี่ยมของเจ็ดที่นั่งนะครับ เจ็ดที่นั่งนะครับผมคันนี้นะพับเบาะได้นะเอนเบาะได้ด้วยนะคันนี้เอนเบาะนั่งสะดวกสบายมาก เอนเบาะมาก็ได้นะแอร์ก็จะเป็นแอร์คู่หลังเห็นไหมครับ แอร์คู่หลังก็ปรับแอร์ได้เหมือนกันเหมือนกันนะคันนี้เจ็ดที่นั่งกว้างมากนะแถมมีที่ชาร์จนะครับที่ชาร์จโวลต์ด้วยนะสิบสองโวลต์ครับ ชาร์จแบตเตอรี่ก็ได้นะครับคันนี้ใส่ของได้สะดวกสบายเลยสภาพป้ายแดงเลยนะอิ่มเอี่ยมมากคันนี้นะเอเวอเรสต์คันนี้ผมบอกแล้วว่าคันนี้นะครับเครื่องยนต์ สองพัน นะ เอเวอเรสต์ฟอร์ดนะครับผมวันนี้อยากให้ดูไฟข้างหลังกันหน่อยเดี๋ยวเราสักครู่ครับ นี่ครับพี่ไฟของเอเวอเรสต์นะเป็นไงครับโอ้โหเท่มากนะเป็น แอล อี ดี โทนสีแดงนะอ่าเอเวอเรสต์นะครับไฟท้ายนะเป็นไงความสวยของเอเวอเรสต์ของเขาใครได้ไปคันนี้ว่าไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับไมล์น้อยๆแบบนี้นะต้องเป็นเจ้าของแล้วล่ะครับคันนี้เดี๋ยวเรามาฟังโปรโมชั่นคันนี้ว่าโปรโมชั่นคันนี้จะเป็นไงบ้างครับมาเลยครับ สำหรับโปรโมชั่น Ford Everest เครื่อง สองพัน Turbo Titanium คันนี้ปี สองพันสิบแปด ไมล์เพียง สองหมื่น กิโลนะราคาป้ายแดงประมาณเกือบหนึ่งล้านห้าแสนบาทแต่วันนี้ราคาหน้าป้ายสามเหลี่ยมออโต้ขายเพียงแค่หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทใครมาผมบอกแล้วว่าคันนี้นะโปรพิเศษนะลูกค้ามาจาก YouTube คันนี้โปรพิเศษคือเฮียเจมส์ใจดีขับฟรีหกเดือนครับขับฟรีเดือนไม่หนำซ้ำนะพี่ให้ iPhone อีกฟรีอีกหนึ่งเครื่องนะโอ้โหคุ้มค่าไหมครับอ่าหรือใครอยากโปรนะอยากได้พิเศษว่าอยากซื้อสดอ่าอยากซื้อสดละคันนี้จัดพิเศษได้เลยพี่จัดพิเศษได้เลย ส่วนลดไปเลยครับพี่ หนึ่งแสน บาทเงินสดตัดโปรนะเหลือเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไม่บวกแวตครับพี่เป็นไงครับเงินสดตัดโปรนะสนใจคันนี้ Ford Everest เครื่อง สองพัน คันนี้ครับพี่ เทอร์โบไทเทเนียมปี สิบแปด คันนี้ไมล์น้อยนะครับลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้โทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง หก ศูนย์ สาม สี่ ผมแบงค์สายออโต้ครับหรือ แอด ทู คา สอง ซี อาร์ นะครับพี่ทีมงานแบงค์สายออโต้ครับวันนี้ยินดีให้บริการนะพี่เลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกสายออโต้นะครับสวัสดีครับ